สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชะตาพรขุนทดเลขที่สิบสี่ วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะก็คือประวัติวันอาสาฬหบูชาค่ะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก และเกิดมีสาวกรูปรูปแรกขึ้น ถือเป็นวันแรกที่มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบเป็นองค์พระรัตนตรัยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เขาทำในวันอาสาฬหบูชานะคะ นี่นะคะก็คือกิจกรรมที่หนึ่งค่ะ ก็คือกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ เรานะคะทำบุญตักบาตรได้เลย ไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันที่สำคัญแบบนี้นะคะ ทำได้ทุกวันเลยนะ ถ้าเราอยากทำ เขาก็จะจัดสังฆทานเป็นชุดๆ แล้วก็ใส่บาตรไว้ในบาตรของพระนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่สาม ทำในวันอาสาฬหบูชากันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือกิจกรรมที่สอง เป็นกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระค่ะ เรานะคะก็จะเห็นคุณปู่คุณย่าของเราไปสวดที่วันพระใช่ไหมคะ วันสำคัญแบบนี้นะคะ เขาจะสวดกันตอนกลางคืนค่ะ เราก็สามารถสวดก่อนนอนได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะเราก็ไปสวดที่วันที่บ้านหรือที่วัดก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ เราก็จะนิยมสวดกันที่บ้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่สามกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะก็คือกิจกรรมที่สาม การเวียนเทียนนะคะ เราจะเวียนเทียนในตอนกลางคืน ให้เรานะคะถูธูปแล้วก็เดินสามรอบด้วยกันนะคะ เรานะคะจะมีพระนำหน้าในการเดินการเวียนเทียนนะคะ เรานะคะจะเวียนเทียนในตอนกลางคืนค่ะ ก็จะมีผู้คนมากมายนะคะ ไปเวียนเทียน แต่ช่วงนี้นะคะ เขาไม่ให้ไปเวียนเทียนกันเนาะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้ว เด็กหญิงชะตาพรขุนทดขอลาตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย